สังขยาหน้าทุเรียนพี่น้อง เบิ่งแหน่ เฮ็ดกินง่ายๆ นี่ล่ะ เร็วๆ นี่ล่ะ แซ่บๆ สวัสดีพี่น้อง ผมวัฒนา บ่าวใหญ่ไทยสกล คนอีสานพลัดถิ่น หากินไกลบ้าน จนว่ามาฮอดเยอรมันพี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าครัวหลายมื้อแล้วมื้อนี้ มาเข้าครัวสิมาเฮ็ดของหวานกินแหน่จักหน่อย อยากกินหวาน เติมหวานแหน่จักหน่อย <laughs> เพิ่มพลัง เพิ่มพลังพี่น้อง เพิ่มพลังความหวาน สิเฮ็ดอิหยังก่อนล่ะ นึ่งข้าวไว้ล่ะ สิมูนข้าวเหนียวกินกับทุเรียน ไปได้ทุเรียนมาพี่น้อง นึ่งกันนึ่งข้าวก่ำ ได้ข้าว นึ่งข้าวก่ำเด้อพี่น้อง เนี่ย โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ เอ้า หวดกะกลับแล้วล่ะพี่น้อง ใส่ติ๊บเลย นึ่งข้าวก่ำก็สิกินพร้อม สิเฮ็ดข้าวหวานพร้อม งามบ่พี่น้อง ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ หอมหอมพี่น้อง หอมข้าวก่ำ มาเตรียมตัวเลยพี่น้อง บ่มีหยังหลาย กะทิ ใส่กระทะ บ่มีกระทะทองแดง เอากระทะเหล็กนี่แหละ ขอดใบเตยใส่นำพี่น้อง โอ้ย กะทิสมาคักแท้ ใส่น้ำตาลไปเลยพี่น้อง ใส่น้ำตาลอีก ข้าวใส่เลยพี่น้อง บาดนี้ กะทิสุกแล้วเอาข้าวลงไปใส่โลด ตามใจฉันเด้อนี่ มื้อนี้ตามใจฉัน สูตรตามใจฉันเอง พอ หอมใบเตยหวยหวยพี่น้อง ทั้งหอมข้าวเหนียว หอมข้าวก่ำ ใบเตยใส่ลงไปพร้อม หอมหอม วานิลา น้ำตาลวานิลา ใส่เข้าไปพร้อม หอมหอมหยังวะ น้ำตาลวานิลาใส่ตอนตบท้ายพี่น้อง ทุเรียนก็ขึ้นราคาแล้ว ขึ้นส่ำใดก็ซื้อกินตั๊วเนาะ แนวอยากเนาะพี่น้อง ตายไปก็บ่ได้กินตั๊ว สิเอาไปไว้ข้างโลงบ่ได้กินเด้อ สิไปเคาะข้างโลง มาเด้อมากินทุเรียน มันก็กินบ่ได้เด้อพี่น้อง ยามมีชีวิตอยู่จั่งซี้ล่ะ มีกำลังซื้อกินก็ซื้อกิน ตายแล้วก็บ่ได้กิน สิว่ามันมาไกล มื้อนี้ โอ้ย หอมนำบ่พี่น้อง หอมนำบ่ มาพี่น้อง มา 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 เอาส่ำนี่ล่ะ บ่ต้องให้มันงวดมันเงือด แล้วเอาแบบ เห็นแล้วก็หิว บ่แน่พี่น้อง โอ้ กรอบนอกนุ่มในจริงๆ สังขยาหน้าทุเรียนเด้อพี่น้องเอ๋ย คักบ่ โอ้ย กรอบนอกนุ่มในอีหลีเว้ย ในน้อยๆ สังขยาหน้าทุเรียน <laughs> ว่าจั่งซั้น คิดเอาเอง เฮ็ดเอาเองตั๊ว อยู่เมืองนอกบ่มีไผเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้องเอ้ย อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินเอง เฮ็ดเป็นบ่เป็นก็ต้องเฮ็ด มันคักแท้พี่น้อง แซ่บเลียมีเลียตีนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <coughs> แซ่บ โอ้ย คัก ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่ติดตามชม จั่งใดก็เป็นกำลังใจกันตลอดไปเด้อ เป็นกำลังใจกันยาวๆ ตอบคอมเมนต์ช้าก็อย่าว่ากันเด้อ ไปหาทุกคนนั่นแหละ จั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดี